อ่ะเดี๋ยวเรามาส่องแฟชั่นสัตว์ขี่ในเกมกระบี่เย้ยกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราส่องแฟชั่นตัวละครผู้หญิงนะอ่ะแล้วก็แฟชั่นตัวละครผู้ชายที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ดังนั้นวันนี้ให้ครบซีรีส์ของสายแฟชั่นนะครับ เราจะมาส่องสัตว์ขี่ แต่จริงๆมันก็มีหลายอย่างนะ อย่างเช่นอาวุธพิเศษ สัตว์เลี้ยงประดับหลังประดับเอว ก็คือมีหลาย ๆ ส่วนเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าขอสัตว์ขี่ก่อนแล้วกัน เพราะว่าที่เหลือน่าจะแบบเป็นปะปลายนะครับอ่ะเราไปดูแฟชั่นสัตว์ขี่ ก็ตัวแรกสุดเลยนะครับ นั่นก็คือเฉินหลุยถิงหนีก็เป็นชื่อภาษาจีนนะ ถ้าเป็นภาษาไทยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นพวก สัตว์ในตำนาน พวกม้านิลมังกรอะไรประมาณเนี้ยนึกถึงไปใน way นั้นซะมากกว่านะครับ แล้วก็มี preview ให้ดูด้วยนะนี่ ก็คือมีออร่าของสายฟ้าในสัตว์ขี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มาก็คือขี่ไปก็เสียวดากไป เพราะว่าระหว่างขี่ก็อาจจะมีการกระตุ้นช็อตไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือสัตว์ตัวแรกเฉินหลุยอ่ะก็คือม้านิลมังกรนั่นแหละครับ ตัวต่อไปก็คือแรดใช้คำว่าแรดเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันออกไปทิศทางนั้น แล้วก็มีเขาเรียกว่าที่เก็บของเป็นทองนะทั้งสองด้าน แล้วก็มีเขาของเขาที่แบบโคตรจะสง่านะครับ ถ้าเป็นพวกแรดพวกอะไรเนี่ยเขาประมาณนี้คือโคตรสุดแล้ว แล้วก็ชื่อ ปีเฉินปีเฉินก็แปลว่าแรดแหละ ผมคิดว่าปีเฉินนะครับอ่ะเรามาดู preview นะครับ preview ก็จะเป็นออร่าก็จะมีออร่า ถ้าขี่ก็จะเวลาวิ่งอะไรก็น่าจะมีออร่าที่เท้านะครับปีเฉินนะ ปี้เฉิน แล้วก็พวกสัตว์ขี่ที่มันโหดๆอ่ะ สีส้มสีทองอ่ะ ความเร็วในการเคลื่อนที่มันจะ 180 นะครับ ก็คือเร็วกว่าสัตว์แบบแจกฟรีแน่นอน หรือว่าสัตว์สีอื่น อย่างเช่นสีม่วง สีฟ้า สีเขียวอะไรก็ว่าไปนะ เพราะว่าตามเกรดของสีเลย ก็คือสีส้ม สีแดง สีทองอะไรเนี่ยจะเป็นของโหด ก็น่าจะวิ่งเร็วกว่าแน่นอนครับ ถ้าเป็นรถก็แต่ละเกรดก็จะมี segment ของมันนะ อย่างเช่นเป็นซุปเปอร์คาร์ เป็นแบบสปอร์ต เป็นแบบรถทั่วไป รถบ้านประมาณนี้ สัตว์ขี่ในเกมก็เหมือนกันครับ และหลาย ๆ เกมก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็จะมีแบ่งเขาเรียกเกรดของสัตว์ขี่นะครับ อ่ะ เราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปนี้เหมือนจะเป็นนกกระยางนะ เหอมิ่งจิ้วเฉียวอ่ะ คือชื่อน่าจะทับศัพท์มาเลย ไม่ได้แปลว่าเป็นนกกระยาง นกกระจอกเทศ นกนางแอ่นอะไรทั้งนั้น ก็คือเป็นชื่อจีน ถ้ามีอักษรจีนถ้าเอาไป search ผมก็คิดว่าน่าจะบอกความหมายได้ อาจจะเป็นนกกระจอกเทศของเทพเซียนอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะมาดู preview ก็จะมีคล้ายๆกับเกล็ดเขาเรียกว่าดาวตกหรือว่าสะเก็ดอะไรบางอย่างออกมาตลอดเวลานะ เวลาขี่นะครับนี่มันจะมีออร่าแบบพุ่งไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหม คือเป็นสะเก็ดเหมือนสะเก็ดไฟครับนี่พุ่งไปพุ่งไปนะครับสำหรับสัตว์ขี่ตัวนี้แล้วก็มีเขาเรียกว่าหางที่ยาวอ่ะที่พลิ้วไหวไปตามลมนะครับก็ถ้าใครชอบนกหรือว่าสัตว์ขี่อะไรที่มันปราดเปรียวแบบนี้อ่ะไอ เหินมิ่งจิ้วเฉียวเนี่ยก็น่าจะถูกจริตถูกใจนะครับแต่ว่าความเร็ว speed อ่ะมันก็ไม่ต่างกับสัตว์สีส้มอื่นๆนะอย่างเช่นพวกแรดเนี่ยก็มี 180 speed เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นความเร็วของม้านิลมังกรเนี่ยก็มี 180 ดังนั้นไม่ว่ามันจะเป็นสรีระยังไงปราดเปรียวยังไง มันก็จะมี stat ของมันอยู่แล้วก็คือเกณฑ์เนี่ยมันจะเร็วพอๆกันประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์ขี่นะอ่ะเราไปดูตัวต่อไป ไอ้นี้ไม่น่าจะเรียกสัตว์ขี่นะน่าจะเรียกว่าเป็นยานพาหนะเป็นลูกโป่งลอยฟ้านะครับแต่ว่าก็มี speed เพื่อนๆสังเกตมี speed 180ถึงแม้จะมีลักษณะที่เทอะทะเป็นลูกโป่งลอยเอื่อยๆอะไรเนี่ยแต่ speed ก็ยังเร็วเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันอยู่ในเกณฑ์ของสัตว์สีส้มไงสัตว์แบบหรูหราประมาณนี้อ่ะเรามาดู preview ครับพวก skin ตอนขี่นะหรือว่าเปิด skin นะครับเนี่ยก็จะคล้ายๆเป็นแสงรุ้งนะตรงกลางครับวิบวับวิบวับได้อารมณ์เหมือนแบบนั่งอยู่บนสวรรค์นั่งอยู่แบบเหนือเมฆอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์ขี่ ยุ่นเชียงชู่อะไรก็ไม่รู้อะถ้าเป็นแบบตัวอักษรจีนถ้าเอาไป search ก็น่าจะรู้ความหมายนะครับแต่คิดว่าน่าจะไปทางลูกโป่งบอลลูนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนเนี้ย สัตว์ขี่หรือว่ายานพาหนะอันเนี้ยกำลังลดราคาอยู่ครึ่งหนึ่งเลยนะแล้วก็มีระยะเวลาในการลดอยู่ที่3วันนะครับก็คือประมาณเกือบ4วันสำหรับยานพาหนะชิ้นนี้นะถ้าใครอยากจะมาจับจองสวยๆเป็นพาหนะคู่ใจก็สามารถที่จะมากดกันได้นะช่วงเวลานี้3วันก็ลดเกือบครึ่งราคานะครับสำหรับบอลลูนกระต่ายน้อยนะครับเรียกง่ายๆนะครับเพราะว่าภาษาจีนน่าจะแบบเข้าใจยากนิดหนึ่งอ่ะเราไปดูตัวต่อไป อันนี้ก็คือม้านิลมังกรเหมือนกับสัตว์ขี่ตัวแรกนะครับแต่ว่าเป็นสีฟ้าอ่ะตัวแรกจะเป็นสีขาวตัวที่4นี้จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มี preview เป็น เขาเรียกว่าคล้ายๆกับน้ำแข็งนะออกไปทางน้ำแข็งนะครับเพราะว่าตัวแรกจะไปทางสายฟ้า ก็ speed เหมือนกันนะครับ180เป็นสัตว์ขี่ที่เปลี่ยนสีนะครับก็เฉินหลุยก็น่าจะแปลงว่าม้านิลมังกรแหละแค่เป็นสีฟ้าก็ไปทางน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งไปทางสายฟ้าเท่านั้นนะครับนี่2ตัวนี้จะเหมือนกันนะนี่กด preview ไว้ให้ดูด้วยนะครับนี่สลับไปมาแล้วก็คือเลือกเอาชอบน้ำแข็งก็ตัวนี้ชอบสายฟ้าก็ตัวแรกนะครับประมาณนั้นอ่ะไปดูตัวต่อไป ตัวนี้เท่าที่ผมดูตัวนี้ดูเท่เขาเรียกว่าดูแบบ ดูองอาจดูแบบโหดอ่ะมันออกไปทางพวกเสือสิงโตประมาณนี้แต่ว่าใส่เกราะ คือเหมือนเป็นสัตว์แบบเทพเซียนของแท้เลยครับใส่เกราะทองมีขนสีแดงตัวสีดำโอ้โหคือเป็นสัตว์ขี่ที่แบบรู้เลยว่าคนที่ขี่นี่ของจริงก็คือแบบโหดแน่นอนเพราะว่าเป็นสัตว์ขี่ที่ดูแบบโหดในตัวมันเองอยู่แล้วนะในรูปลักษณ์เบื้องต้นเลยนะครับอ่ะเรามากด preview ก็จะเป็นสายฟ้านี่คือเป็นแบบ ถือว่าเป็นสัตว์ขี่ที่ดูดีนะถ้าใครชอบเทพเซียนนะแต่โดยส่วนตัวผมอ่ะผมบอกก่อนนะครับผมไม่ค่อยชอบสัตว์ขี่ที่แปลกๆเป็นเทพเป็นเซียนเป็นอะไรแบบแปลกๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบขี่ม้าโง่ๆอย่างเงี้ยหรือว่าตัวที่มันแบบไม่ได้มีเอฟเฟกต์เยอะๆอ่ะแต่จริตคนอ่ะไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะชอบแบบนี้แต่คนอื่นเขาอาจจะชอบแบบฟุ้งฟิ้งแบบดุแบบนี้หรือว่าเป็นแบบเทพเซียนแบบนี้หรือว่าแบบดูองอาจแบบเนี้ยมันไม่เหมือนกันนะแล้วแต่คนจริงๆนะครับอันนี้ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นซื้อแบบนั้นหรือว่าไปเสพแบบนั้นนะอันนี้เอาที่คุณชอบนะครับไม่มีอะไรผิดถูกนะในเรื่องของพวก skin สัตว์ขี่หรือว่าแฟชั่นนะครับแต่ว่าที่แน่ๆไอสัตว์ขี่สีส้มอ่ะมันจะโหดกว่าสีม่วงแน่นอนหรือว่าสีฟ้าแน่นอนเพราะมันวิ่งเร็วกว่าแล้วก็คุณสมบัติแบบนี้มันไม่ได้อยู่แค่เกมนี้นะผมรู้สึกว่าเกมส่วนใหญ่นะเกือบ 90% อ่ะพวกสัตว์ขี่มันจะมี rank ของมันอยู่แล้วอย่างที่บอกก็คือมีสีส้มสีแดงสีฟ้าสีม่วงอะไรประมาณนี้มันจะมี rank หรือว่า speed ที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับพอๆกับรถอะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้นเวลาเทียบอ่ะถ้าให้ดีควรเทียบให้ตรง segment หรือว่า rank ของมันอย่าเทียบข้ามอย่าเทียบแบบว่าเอาสีส้มมาเทียบสีเขียวเอาสีเขียวไปเทียบสีม่วงอะไรเนี่ยมันจะข้าม rank กันพอข้าม rank อ่ะ มันก็คือมันจะรู้คำตอบตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าอะไรมันดีกว่าไม่ดีในเรื่องของ performance หรือว่าความเร็วนะครับแต่ว่ารูปลักษณ์อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวบางคนอาจจะชอบสัตว์ขี่สีม่วงที่แบบอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าชอบแบบเนี้ยชอบสัตว์ขี่เรียบๆแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับก็อยู่ที่จริตของแต่ละคนก็ไม่ว่ากันแต่ที่แน่ๆตัวนี้โหดมากเท่าที่ดูคือแบบองอาจสุดๆตัวนี้โคตรโหดคือสัตว์ขี่เกมนี้ก็ไม่ได้แย่นะถ้าเทียบเรื่องของสัตว์ขี่นะเพราะว่าเขาดีไซน์พวกสัตว์ขี่มาโหดมากแต่ราคาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆไปพิจารณากันเอาเองอีกเรื่องหนึ่งแต่ดีไซน์พวกสัตว์พวกอะไรเนี่ยถือว่าทำออกมาได้โหดมากนะครับดู อารมณ์เหมือนแบบสิงโตเทพเซียนประมาณนั้นอ่ะเราไปดูตัวถัดไปครับนี่อันนี้สีม่วงนะแล้วก็กำลังลดราคาด้วยอย่างที่ผมบอกครับคือตัวนี้ไม่เร็วกว่าตัวก่อนหน้านี้แน่นอนแต่สิ่งที่มันต่างเลยก็คือความน่ารักครับตัวนี้แบบน่ารักมากมุ้งมิ้งมากเนี่ยบางคนอาจจะชอบตัวนี้มากกว่าตัวที่แล้วนะตัวที่แล้วอาจจะดูองอาจดูสง่าดูโหดดูดุแต่ตัวเนี้ยดูน้องดูน่ารักมุ้งมิ้งเป็นกระต่ายแม่ลูกนะครับแต่ว่าแม่อาจจะตัวใหญ่ไปนิดนึงแล้วก็มีลูกอยู่บนหัวนะอ่ะเรามาดู preview เห็นไหม คืออย่างที่บอกครับสัตว์ขี่มันแล้วแต่จริตคนจริงๆคือบางทีตัวนี้ไม่ได้เร็วที่สุดแต่คนอาจจะซื้อเยอะที่สุดแล้วก็เอามาขี่เล่นมากที่สุดก็ได้ครับเพราะมันน่ารักครับความน่ารักมันโดดเด่นอยู่แล้วมันแบบคือเด่นออกมาเลยก็คือไม่ได้แรงมากแต่น่ารักเวอร์ประมาณนั้นสำหรับสัตว์ขี่นะครับชื่อว่าทรงทรงนะก็น่าจะแปลว่ากระต่ายแหละถ้าไม่กระต่ายก็น่าจะเป็นบีเวอร์นะผมไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวอะไรนะแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นกระต่ายนะครับอ่ะเราไปดูสัตว์ขี่ตัวต่อมานะครับจริงๆก็คือยานพาหนะอันนี้คือกวางเรนเดียร์ก็คือกวางของซานตาคลอสแหละ feeling นั้นเลยนะครับนี่ก็ความเร็วก็180ก็ถือว่าเป็นสัตว์ขี่สีส้มนะครับอ่ะสามารถที่จะกด preview ให้มีหิมะตกก็เป็นวันคริสต์มาสเทศกาลประจำชาติของอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นฝั่งตะวันตกอะไรประมาณนั้นก็จะคุ้นเคยกับเทศกาลนี้ดีแล้วก็รู้จักสัตว์ขี่ของซานตาคลอสเป็นอย่างดีนะครับก็คือเฉียงลู่อิงเลยอันนี้คืออ่านยากนะก็น่าจะเป็นกวางเรนเดียร์นั่นแหละผมคิดว่าแล้วก็180เป็นสัตว์ขี่สีส้มนะครับก็จะโหดเป็นปกติเรื่องของ speed นะครับอ่ะเราไปดูตัวถัดมา สัตว์ขี่ตัวนี้ถือว่าเรียบๆแต่ก็อลังการในตัวมีความแบบ balance ครับถ้าให้เทียบอ่ะมันไม่ได้โหดเท่ากับอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูอ่ะมันไม่ได้โหดเท่ากับตัวนี้นะอารมณ์เหมือนไอสัตว์ขี่ตัวเนี้ยใส่เกราะเข้าไปครับจะกลายเป็นตัวนี้วิวัฒนาการเปลี่ยนร่างนะครับแต่ว่านี่คือน่าจะเป็นร่าง2ประมาณนั้นเดี๋ยวผมขอกด preview นี่ น่าจะเป็นร่างก่อนที่จะใส่เกราะหนักวิวัฒนาการนะครับก็ถ้าใครชอบอะไรกลางๆเรียบๆอ่ะแล้วก็ไม่แบบโดดเด่นมากเล่นใหญ่มากนะครับสัตว์ขี่ตัวนี้น่าจะเหมาะพอสมควรนะครับก็คือหมาดำหมาจิ้งจอกดำนะครับนี่ก็เป็นหมาเทพเซียนหมาแบบถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะเป็นหมาของเอ้อหลางหรือเปล่าถ้าใครเคยเล่นแบบ Black Myth Wukong ประมาณเนี้ยเทพสามตาประมาณนั้นอ่ะบอสตัวแรกที่เจอใน cutscene ที่แบบสู้กับหงอคงนะครับเขาก็จะมีหมาดำตัวหนึ่งนะ feeling นั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาชื่อว่าท่านหลานซื่อเย่ก็น่าจะเป็นแบบหมาดำก็คือหมาจิ้งจอกดำของเทพเอ้อหลานอะไรก็ว่าไปแล้วก็ความเร็ว180อยู่ในเกณฑ์สีส้มนะครับก็เป็นสัตว์ขี่ระดับสูงนะอยู่ในเกณฑ์สีส้มนะครับเรามาดูตัวถัดไปนะครับ ก็เป็นอูฐออกไปทางดินแดนทะเลทรายนะครับแต่ว่าเพื่อนๆดู speed อูฐแต่ speed 180เป็นอูฐเร่ง speed นะก็คือเห็นว่าเป็นอูฐก็จริงแต่มันอยู่ในเกณฑ์สีส้มนะครับดังนั้น speed มันอะจะโหดแน่นอนนี่เป็นอูฐที่เดินเร็วอะเดินแบบจ้วงฟุบฟุบฟุบประมาณนั้นแล้วก็เวลาเรากด preview ก็จะมีคล้ายๆกับเม็ดเงินนะครับหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับเดินอยู่ในทะเลทรายเป็นละอองเงินละอองเม็ดทรายอะไรประมาณนี้น่าจะเข้ากับสำนักใหม่ๆหรือว่าสำนักที่อยู่ทางทะเลทรายนะครับถ้าใครชอบอูฐหรือว่าสัตว์ประเภทนี้ก็มาเป็นเจ้าของกันได้ถึงแม้ภายนอกอาจจะดูเชื่องช้านะแต่ speed 180 ดังนั้นมันเร็วแน่นอนครับสำหรับอูฐของเกมนี้โอเคเราไปดูสัตว์ตัวต่อไปครับนั่นก็คือเผิงเถียนอ่ะเผิงเถียนก็จะเป็นนกขาเดียวนะใช้คำว่าเป็นนก ผมไม่รู้ว่านกอะไรนกกระจอกเทศนกกระยางหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าที่สำคัญมันเป็นนกเทพเซียนแน่นอนมันเป็นนกแบบสัตว์เทพสัตว์เซียนอ่ะเพราะว่าขาเดียวกระโดดขาเดียวนะครับแล้วก็มี speed อยู่ที่180ถึงแม้จะมีขาเดียวก็อยู่ในเกณฑ์ของสัตว์ขี่สีส้มก็คือ speed เร็วอยู่แล้วอยู่ใน rank สูงอะไรประมาณนี้ครับสำหรับ เผิงเทียนนะนกกระยางสีฟ้าขาเดียวประมาณนั้นอ่ะเราไปดูตัวต่อไปตัวต่อไปนี่ก็คือหลีเซียวหลูนะครับก็คือเป็นหนูตะเภานี่ดูน้องแบบเศร้าๆนะแบบจะกินเมล็ดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีจมูกฟุดฟัดฟุดฟัดนะครับอ่ะเรามาดู preview นะครับก็จะเป็นออร่าเหมือนกับ เขาเรียกว่ากลิ่นหรือว่าอะไรสักอย่างออกมาในรอบๆตัวน้องนะครับเท่าที่ดูเหมือนจะออกไปทางกลิ่นประมาณนั้นแต่ที่สำคัญเพื่อนๆที่สำคัญเห็นน่ารักแบบนี้ใช่ไหมดู speed 180 แล้วก็อยู่ในเกณฑ์สีส้มนะครับเป็นสัตว์ขี่ที่ถ้าใครชอบความน่ารักด้วยแล้วก็ชอบความเร็วด้วยตัวนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยก็คือทั้งน่ารักทั้งเร็วด้วยก็คือวิ่งเร็วมากแล้วก็น่ารักด้วยรวมกันเป็นตัวนี้แน่นอนนั่นก็คือหลีเซียวสู่นะครับนั่นก็คือหนูตะเภาหรือว่าแฮมทาโร่กระรอกอะไรประมาณนี้อยู่ในสัตว์จำพวกนั้นนะครับน่ารักน่ารักประมาณนี้สำหรับหลีเซียวสู่นะใครที่ชอบน่ารักแล้วก็ speed เร็วก็ตัวนี้จบครบในที่เดียวเลยสำหรับหลีเซียวสู่นะครับอ่ะเราไปดูสัตว์ต่อไปนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าหนาวเย็น ไม่ใช่หวานเย็นนะอันนี้คือหนาวเย็นแต่เชื่อไม่ได้ balance กับภาพลักษณ์ของตัวเองเลย คือโหดมากเป็นสัตว์ขี่ที่แบบ โคตรหล่อใช้คำว่าโคตรหล่ออ่ะเดี๋ยวขอดู preview โอ้โห เป็นเขาเรียกว่าเสือน้ำแข็งอ่ะเสือภูเขาน้ำแข็งเสือหิมะประมาณนี้เป็นสัตว์ขี่เทพอะครับ คือหล่อมากหล่อทั้งสัตว์ขี่หล่อทั้งคนขี่แน่นอนคือแบบออกแบบดีไซน์มาเหมือนแบบเป็นแบบระดับบอสอะไรประมาณนั้นแต่นี่คือสัตว์ขี่นะครับชื่อว่าหนาวเย็นนะไม่ใช่หวานเย็นแต่ว่าโหดมากครับดูเท่ดูหล่อมากสำหรับสัตว์ขี่ตัวนี้ครับและที่สำคัญก็คือความเร็วเคลื่อนที่180อยู่ในเกณฑ์สีส้มยังไงก็โหดอยู่แล้วสำหรับสัตว์ขี่หนาวเย็นครับอ่ะเราไปดูตัวถัดไปครับตัวถัดไปเป็นน้องแพนด้านะครับน่ารักมากับลูกน้อยนะครับเกาะอยู่บนหัวแม่นะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเมียอันนี้เดานะครับแล้วก็มีลูกน้อยใส่โบด้วยคือเป็นสัตว์ขี่ที่น่ารักอยู่ในสีส้มและ speed 180พอๆกับแฮมทาโร่เมื่อกี้ครับ คือใครที่ชอบสัตว์ขี่น่ารักอ่ะแล้วก็ต้องการความเร็วด้วยมันก็มีให้เลือกนะอย่างเช่นหมีแพนด้าตัวนี้แล้วก็น้องแฮมทาโร่ที่ผ่านมานะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่สัตว์ขี่ที่แบบโหดๆดูดุดุแต่สัตว์ขี่น่ารักน่ารักแบ๊วแบ๊วน้องๆเนี่ยก็มีสัตว์ขี่สีส้มแล้วก็ความเร็ว180เหมือนกันอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลือกเลยว่าจะชอบแนวดุดันแนวโหดแนวดุก็ไปพวกเสือพวกสัตว์กายล่างสัตว์เทพเซียนใส่กรงใส่เกาะอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าใครชอบแบบน่ารักแนวแบ๊วแบ๊วแนวหวานหวานแนวขี่แล้วฮิวใจอะไรประมาณนี้ก็จะมีพวกสัตว์ขี่น่ารักแต่ว่าเป็นเกณฑ์สีส้มให้เลือกเหมือนกันก็คือแพนด้าแล้วก็หนูแฮมทาโร่ที่ผ่านมานะครับเห็นมี2ตัวแล้วจริงๆมี3หรือ4นี่แหละแต่ว่าอีกตัวอาจจะเป็นสีม่วงหรือว่า speed อาจจะเร็วไม่เท่าสัตว์สีส้มนะครับก็ลองไปเลือกดูเอาเพราะว่าเกมมันก็แยกให้ระหว่างน่ารักแต่เร็วเหมือนกันแล้วก็โหดโหดก็เร็วเหมือนกันครับอยู่ในเกณฑ์เดียวกันสีส้มอ่ะเราไปดูตัวต่อไปนะครับสัตว์ขี่นะก็ไอ้นี้ก็คือเฉียวถาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็มันเหมือนเป็นที่นอนมากกว่าสัตว์ขี่นะครับแล้วที่นอนอ่ะ ผมดูแล้วมันเหมือนเป็นที่นอน ในที่18บวกอะไรสักที่เห็นครั้งแรกแล้วมันไปทางนั้นเลยคือมันเหมือนเป็นที่นอนในโรงแรมอะไรบางอย่างที่ต้องอยู่กับสาวๆประมาณนี้เห็นแล้วมันออกไป feel นั้นอ่ะออกไปทางโรแมนติกหวานแหววเซ็กซี่18บวกแบบเคลิ้มๆประมาณนั้นมากกว่านะครับยานพาหนะชิ้นนี้นะมันออกไปทางนั้นเท่าที่ผมมองนะหรือไม่ก็จิตใจผมมันอกุศลไงมันมองอะไรแล้วไปทางนั้นเสมอหรือเปล่าใจหยาบอะไรประมาณนี้แต่ยังไงอ่ะผมมองมันก็ไปทางนั้นมันจะโรแมนติกก็ไม่ใช่นะเพราะว่าทรงของไอ้ที่นอนเนี่ยมันดูแบบนอนเซ็กซี่อะครับมันก็ไปทางนั้นสำหรับใครที่ชอบแบบแนวเซ็กซี่นะครับหรือว่านอนยั่วๆประมาณนี้ยานพาหนะชิ้นนี้ก็คือตอบโจทย์คุณแน่นอนแล้วครับและก็ที่สำคัญความเร็ว180ด้วยถึงแม้จะเป็นแค่ที่นอนแต่ก็ speed 180อยู่ในเกณฑ์ของสัตว์สีส้มสำหรับยานพาหนะชิ้นนี้นะครับเฉวียท่าฉืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับต้องเอาภาษาจีนไปแปลนะว่ามันจะแปลว่าอะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่นอนของสาวงามอะไรประมาณนี้นะครับเราไปดูสัตว์ขี่ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือบอลลูนเหมือนกันแต่ว่าบอลลูนเนี่ยจะแฟนตาซีนิดหนึ่งเพราะว่าจะเป็นบอลลูนที่มีรูปลักษณ์เหมือนปลาทองนะครับแต่ว่ามันเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ส่วนตรงกลางจะดีไซน์เป็นแบบเหมือนเปลือกหอยนะครับออกไปทางแบบ mermaid อะไรประมาณนั้นเราลองมากดดู preview ก็จะเป็นคล้ายๆกับละอองน้ำเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็มีคล้ายๆกับฟองน้ำอยู่ที่ปลาเพิ่มประมาณนี้สำหรับสัตว์ขี่หรือว่ายานพาหนะชิ้นนี้นะออกไปทางแบบสายมหาสมุทร mermaid ใครที่ชอบแนวนางเงือกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเกี่ยวอะไรกับทะเลอ่ะสีฟ้าสีครามท้องมหาสมุทรทะเลโปไซดอนแอตแลนติสประมาณนั้นก็อาจจะถูกใจสัตว์ขี่หรือว่ายานพาหนะชิ้นนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญความเร็ว180ก็อยู่ในเกณฑ์สีส้มก็คือจู้เหลียนเยเกอร์นะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับเอเลนหรือเปล่านะเพราะว่ามีเยเกอร์ก็ประมาณนั้นสำหรับสัตว์ขี่ชิ้นนี้นะครับออกไปทางมหาสมุทรแอตแลนติสนิดหน่อยนะครับเราไปดูตัวต่อไปตัวต่อไปนี้ใครที่ชอบแบบ สายแบบสัตว์มีปีกอ่ะสัตว์ปีกอ่ะน่าจะชอบนะครับเป็นนกฮูกที่มีลูกอยู่บนหัวนะเนี่ยเพื่อนๆสังเกตจะมีลูกน้อยของเขาอยู่บนหัวนะแล้วก็เป็นนกฮูก ถือว่าทำสัตว์ขี่ออกมาได้น่ารักนะครับนี่ดูแบบแล้วก็เป็นสัตว์ขี่สีม่วงนะความเร็วอาจจะไม่สูงสุดก็คือ170แต่ความน่ารักอ่ะโดดเด่นแน่นอนสูงสุดแน่นอนแล้วก็ใครที่ชอบแบบสัตว์ปีกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะอาจจะชอบสัตว์ขี่ประเภทนี้ก็คือเป็นพวกนกพวกสัตว์ปีกแล้วก็ที่สำคัญมีตัวเด็กอยู่บนหัวด้วยนะครับเนี่ยเป็นลูกน้อยของเขานะครับก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งก็มีสัตว์ขี่ทั้งน่ารักแล้วก็แบบดุดันให้เลือกนะครับสำหรับเกมนี้ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่โหดสุดนะเพราะว่าเป็นสีม่วงแล้วก็ความเร็ว170ชื่อก็เฉียเถียวเถียวเถียนเถียนอะไรก็ไม่รู้นะน่าจะแปลว่านกฮูกนะครับหรือว่านกเค้าแมวอะไรประมาณนั้นถ้ามีอักษรจีนน่าจะเอาไป search ได้ว่ามันแปลว่าอะไรเพราะว่านี่น่าจะเป็นคำทับศัพท์เลยก็คือเฉียเถียวเถียวประมาณนั้นนะครับ preview ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสะเก็ดดาวนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าหมอกควันอะไรสักอย่างแล้วก็เป็นประกายดาวก็คือเป็นนกฮูกที่ฉลาดอ่ะดูจากการแต่งตัวแล้วคือใส่แว่นแล้วก็มีคัมภีร์อยู่ข้างหลังประมาณนี้เป็นนกฮูกที่แสดงถึงความฉลาดเฉลียวนะคนขี่อาจจะฉลาดไปด้วยถ้าขี่นกฮูกตัวนี้นะครับอ่ะเราไปดูสัตว์ขี่ตัวต่อไปนะครับสัตว์ขี่ตัวนี้เรียบๆง่ายๆเลยครับนั่นก็คือเสือขาวเสือโคร่งเสือดาวอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเป็นสีขาวเสือหิมะประมาณนี้ก็คือดูเรียบๆดูง่ายๆเลยเป็นเสือสีขาวง่ายๆแล้วก็มีอานของมันแล้วก็มีผ้านิดๆหน่อยๆครับไม่หวือหวานะดูแบบเรียบๆนะครับแล้วก็ลองกด preview ดู ก็จะมีไอหิมะน่าจะเป็นเสือหิมะนะครับแล้วก็ชื่อไปตี้ไปเนี่ยแปลว่าขาวละเอียดละอองขาวหิมะน่าจะใช้คำว่าไปถ้าผมจำไม่ผิดไปตี้ก็น่าจะเป็นเสือขาวเสือหิมะประมาณนั้นน่าจะตรงตัวเลยครับไปตี้นี่เขาทับศัพท์มานะครับแล้วก็ความเร็ว180เป็นสัตว์ขี่ในเกณฑ์สีส้มดังนั้นก็เร็วกว่าสัตว์ขี่สีม่วงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเร็วกว่า 10% นะใช้คำว่า 10% ก็เพราะว่าสีม่วงอ่ะมัน170สีส้มมัน180ห่างกัน 10% เท่านั้นครับก็เร็วกว่าก็คือเร็วกว่าแหละไม่ว่าจะ1/4ไมล์จะ5มิลก็คือเร็วกว่าก็คือเร็วกว่าแต่ตัวเลขความเร็วเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดที่คนจะแบบมาจับจองสัตว์ขี่ตัวนั้นๆนะครับบางคนอาจจะชอบที่รูปลักษณ์บางคนอาจจะชอบที่ความน่ารักบางคนอาจจะชอบที่อะไรก็แล้วแต่แหละความเร็วก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบนั้นนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดดังนั้นอยู่ที่จริตของแต่ละคนเขาเรียกว่าความชอบส่วนตัวของแต่ละคนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกชอบแบบไหนถูกใจอะไรก็เลือกแบบนั้นครับอ่ะเราไปดูสัตว์ขี่ตัวต่อไป สัตว์ขี่นี้ เป็นเต่านะครับแต่เพื่อนๆจะบอกว่าเต่าไม่เร็วไม่ได้นะเพราะมันอยู่ในสัตว์ขี่สีส้มดังนั้น speed มันคือ180ก็คือยังโหดยังเป็นเต่า speed ยังเป็นเต่าแบบจ้วงฟุบเร็วอยู่ดีครับถึงแม้รูปลักษณ์จะเป็นเต่าแต่ speed ไม่ใช่เต่าครับ speed เป็นกระต่ายเลยแต่รูปลักษณ์เป็นเต่าประมาณนี้อ่ะเรามาดู preview ครับก็เป็นเหมือนสะเก็ดไฟอะไรลงมานะครับแล้วก็คนขี่น่าจะนั่งบนหลังเต่านะครับแต่ว่าเป็นเต่าที่มีกระดองที่สูงพอสมควรนะจริงๆกระดองเต่าปกติน่าจะอยู่ครึ่งหนึ่งนะแต่นี่คือเป็นกระดองที่สูงน่าจะเป็นเต่าเทพเซียนอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับใครที่ชอบสัตว์ขี่เป็นเต่านะตัวนี้ถึงแม้ภายนอกอาจจะดูเหมือนช้าแต่จริงๆไม่ช้านะครับก็คืออย่าดูคนที่ภายนอกให้ดูที่ status นะครับจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับการเลือก performance หรือว่าความเร็วนะถ้าต้องการความเร็วนะครับให้ดูที่ status ดีกว่าไปดูรูปลักษณ์ภายนอกอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ขี่ตัวต่อไปครับ